ได้ใช่ไหม
เขาตามมาแล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งเลือนไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าเหี้ย
เฮ้ยก็ตามมาไอ้เหี้ย ยี่สวยสวยสวยนัดสวย เตี๋ยเขาติดก็ติดก็ติดไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมึง
เหี้ยละ ไหวอยู่ลุง ไปดีลุงเลยตุ๊กแกอ่ะ
โจกไอ้เหี้ยมึงขับรถตกน้ำไอ้สัตว์เอ้ย
เอามาน้อง
เอามาดิไอ้เหี้ยเลือนไอ้เหี้ยเอ
ไอ้เหี้ยนัด เอาใจเย็นพี่ใจเย็น
ตลอครับไอ้เฮียนี่อุ้มครับตลอ ตลอไอ้ไอ้ไอ้เฮียนี่อุ้มครับตลอ
ไม่ผมไม่ได้อุ้มผมไม่ได้อุ้ม
มันร่วมด้วยครับมันร่วมด้วยครับ
ด้วยกันครับมันคือรถคันเดียวกันครับ
สวย
เป็นผู้ชายอย่าแลบแหล่น้อง
เออพี่อย่าโลกใครวะ
ได้ฝากไว้
ไม่ใช่ซากุระนะซากุเลือนไอ้สัตว์
ใครอุ้มกูได้
ได้
ฝาก พี่กดมือด้วยกดมือด้วย
ซัมบ้า กัน
รถตกน้ำเฮียนัท
ไปเช็คด้วยนะ
โอ้พี่ไปแช็คให้ผมเถอะพี่
เลี้ยงหมูเสร็จชัวร์
กี่นาทีนะพี่นะ
วินกับ
กี่กี่นาทีนะพี่
สามสามสิบทีฮะ
โอเคครับ เอาก็รีพอดีเดี๋ยวพี่ ไอ้เฮียแมปไม่โหลด
ลุงวิวปะ
ไอ้ที่นัดเสียเวลาเลยสัตว์
เว้ย
เฮียกูแม่งเสียกันแตกเลยไอ้เฮียนัดงอมานี่ดิ
ลงไปเร็ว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 
น่าจะใช่น่าน่าจะใช่บ๊อบบ๊อบกับโชคมั้ง เฮียตั้งครึ่งชั่วโมงไอสัตว์รีพอดีคุย
ได้แหกได้
ไม่เราสองคนจะแหกยังไงมันต้องให้เพื่อนมาเพื่อนมารับ
มันมีคนมาแหกอยู่แล้ว ต้องหน่อยว่าแถวนี้แหละยังไม่ทันอ่ะอ๋อนี่ไง